ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เดือนนี้เนี่ยท่านต้องระวังเรื่องสุขภาพบ้างนะครับแต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะรุนแรงเท่าไหร่ที่ต้องระมัดระวังให้มากก็คือช่วงสัปดาห์แรกเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ถึงเจ็บป่วยบ้างก็คงจะไม่รุนแรงอะไร เรื่องเงินทองก็ดูจะมีปัญหามากนะครับ ก็ในช่วงสัปดาห์แรกเช่นกันนะครับ เมื่อผ่านไปได้แล้วก็จะมีทางนะครับหรือว่ามีช่องทางในการ บริหารจัดการได้ ส่วนในเรื่องความรักเนี่ยเดือนนี้แม้จะดูเหมือนมีอาการคลั่งรักมากนะครับแต่ผลสรุป ก็ยังไม่สามารถ ได้ตามที่ต้องการเหมือนเดิมนะครับ ส่วนการงานในเดือนนี้เนี่ย อาจจะมีเหตุพลิกผันนะครับแบบกระทันหัน โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนเนี่ยอาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นได้นะครับ การเสี่ยงโชคในเดือนนี้ก็พอหวังผลได้บ้างนะครับแต่ก็ไม่มากนักครับ